นี้แสงธรรมะนำใจนำคำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมโชที่ดีมาก มาแนะนำเรื่องชีวิตที่เร่งรีบถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย จะว่าไปชีวิตในเมืองอยู่กับการเร่งรีบและการแย่งกันทั้งกินทั้งใช้และพอวกเราเคยรู้สึกไหมว่ายิ่งผ่านวันเวลามาเราถูกกระตุ้นให้วิ่งเร็วขึ้น ถูกผลักดันให้วิ่งไปข้างหน้าเร็วขึ้น และบางทีวิ่งไปในโลกวิ่งตามกันไป ไม่รู้วิ่งไปทำอะไรในโลกก็มีแต่ต้องการความเร็ว คนโบราณมีม้า ก็ถือว่าเร็วมากแล้ว ม้าชั้นยอดเขาตั้งชื่อว่าม้ามโนมัย คือวิ่งเร็วเหมือนดังใจต้องการ เสร็จแล้วเราก็ต้องก่อ หาระเร็วกว่านั้นอีก ทุกวันนี้ก็พยายามทำรถไฟความเร็วสูง ทำโน่นทำนี่เครื่องบินก็ให้เร็วมากขึ้น มันเร็วเท่าไรถึงจะพอ ไม่มีอะไรเร็วเท่าใจของเรา ถ้าใจไม่รู้จักหยุดต่อให้เคลื่อนที่เร็วเท่าไร ก็ไม่สมหวังคนแต่ก่อนเขาทำนาปีละครั้งเวลาที่เหลือก็ว่าง พวกหนึ่งก็ไปเล่นการพนัน พวกหนึ่งก็ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม มีเวลามาถึงวันนี้พวกเราจะได้ยินคำว่าไม่มีเวลาบ่อย มากเลยที่ได้ยินคำว่าไม่มีเวลา เวลาเราก็เท่ากับคนโบราณ แต่ทำไมเรารู้สึกมันไม่พอทั้งที่เราพยายามทำทุกอย่างให้เร็วขึ้นเวลากลับรู้สึกว่าสั้นลงเรื่อย ไม่พอ มันไม่พอใจที่มันดิ้นรน ใจที่มันหิว ใจที่มันอยาก จงให้เวลากับตัวเราเองเสียบ้างเพื่อทำให้ชีวิตตนเองมีความสุข การที่ต้องเคลื่อนที่เร็วตลอดเวลา เหนื่อย บางทีเหนื่อยจนกระทั่งไม่มีเวลาหยุดคิดทบทวนว่าเราวิ่งไปเพื่ออะไร วิ่งตามกันไปเท่านั้นเอง ถ้าเรารู้จักคำว่าหยุดเสียบ้าง ชีวิตเราจะมีคุณค่ามากขึ้น เราจะรู้สึกชีวิตมีเวลามากขึ้น ยิ่งทำอะไรเร็วขึ้นด้วยเวลายิ่งน้อยลง แต่ว่าเรารู้จักหยุดเราก็จะมีเวลาอยู่กับตัวเองได้เยอะขึ้น เวลาเราต้องทำมาหากินอยู่กับโลก ต้องแข่งขันต้องอะไรมากมาย ก็รู้จักเบรกตัวเองเป็นชั่วโมง แบ่งเวลาแต่ละวัน หรือแต่ละช่วงเวลา หัดแบ่งเวลาไว้เป็นเวลาของการหยุดอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่วิ่งตามโลกไปเรื่อยเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำแบบนั้นไปกินข้าวกลางวันเสร็จหลบไม่ยุ่งกับใครเดินไปวัดใกล้ๆที่ทำงาน ก็เดินจงกรมนั่นล่ะ แต่เราไม่ได้เดินกลับไปกลับมาให้คนเขาสงสัยว่าทำอะไร เดินไปที่วัด มีเวลาเหลือหน่อยก็ไปนั่งสมาธิ ฝึกจิตฝึกใจของเรา วันไหนฟุ้งมากก็ทำความสงบ วันไหนสงบพอสมควรแล้วก็เจริญปัญญา ใช้เวลาที่มันเหลืออยู่นิดหน่อย ให้กับตัวเอง ในขณะที่เพื่อนร่วมงานบางคนดิ้นรนสูง แย่งกันเป็นใหญ่แย่งอะไร เขาคำหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมีวันหยุดก็ไปวัด กลางวันมีเวลา ถ้าไม่มีงานด่วนก็ไปภาวนาอยู่ตามวัด ไปไหว้พระสวดมนต์ก็ยังดีตอนนั้นเขาหัวเราะ ผ่านวันผ่านเวลามา คนที่วิ่งเร็ว ตอนนี้เดินไม่ได้หลายคนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เครียดตลอดชีวิต ชีวิตที่เคลื่อนที่เร็ว แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างกันมันเครียดร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์ ใช้งานไม่บรรยะบรรยัง เครื่องก็พังนอนเป็นผักบ้าง นอนติดเตียงบ้างที่วิ่งแย่งชิงกันมา มันได้อะไรขึ้นมา ในขณะที่หลวงพ่อก็ยังเดินได้มีชีวิตที่สงบสุขได้ เรามีความสุขตั้งแต่ตอนยังเป็นฆราวาส ออกจากโลกมาแล้วมีจังหวะมีโอกาสออกมาบวช ชีวิตก็ยิ่งสงบสุขมากขึ้น ฉะนั้นอย่างเราเป็นฆราวาส เราต้องรู้จักคำว่าหยุดบ้าง ไม่รู้จักมีแต่วิ่งไปถึงจุดหนึ่งวิ่งต่อไปไม่ไหว คนอื่นเขาก็วิ่งแซงไปเราวิ่งหมดแรงก็นอนหมอบไปไหนไม่รอดแล้ว โลกมันต้องแข่งขันมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องรวดเร็ว ต้องแย่งชิง แค่จะเอาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็กลับมาทำงานให้ทันก็เหนื่อยแล้ว ตื่นเช้ามาคนในเมืองเหนื่อย ทำอย่างไรลูกจะกินข้าวไว บางทีเอาลูกขึ้นรถก็ป้อนข้าวลูกไปด้วย เวลารถมันติดเราก็ป้อนข้าวลูกไปอะไรไป ชีวิตดูแล้วเหนื่อยจริง ถ้ามันจำเป็นต้องเหนื่อยก็เหนื่อยไปก่อน แต่รู้จักเบรกตัวเอง กาเบรกตัวเอง ถ้ามีเวลาก็ไปหาที่สงบภาวนา บางทีอยู่ที่บ้านมันไม่มีทางสงบ มีเรื่องโน้น มีเรื่องนี้ตลอดเวลา ก็ปลีกตัวออกไป ไม่ต้องไปไกลไปหาที่เงียบ ตามวัดในกรุงเทพ ก็มีหลายแห่ง เขาก็เปิดวิหารเปิดอะไร หรือเราไปนั่งข้างนอกก็ได้ ไม่ต้องยุ่งกับใคร มีเวลาก็ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรอย่างนี้ มีเวลามากขึ้นอย่างช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวนี้วันเสาร์ก็ทำงานกัน ทำงานมากขึ้นชีวิตก่อน 4:30 เลิกงาน เดี๋ยวนี้ก็ทำถึงทุ่ม 2 ทุ่ม ได้กลับบ้านก็ถือว่าเร็วแล้ว ถ้ามีเวลามีวันหยุดไปตามสวนสาธารณะตามอะไรอย่างนี้ ไปเดิน ไปนั่งไปเดินอยู่กับตัวเองบ้าง วางเรื่องรกสมองทิ้งไปชั่วคราวได้พักบ้าง ร่างกายไม่ได้พักเลยเครียดเกินไป สมองก็เครียดสมองก็ล้า เราจะมีชีวิตอย่างไม่มีความ สุข แต่ถ้าเรารู้จักเบรกรู้จักพักเราต้องอยู่กับโลกทำงานหนัก แต่เรายังมีความสุขอยู่ได้กาเบรกก็มีอย่างมีวันลาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ ก็พักผ่อนไปหาที่สงบที่สบาย ไม่ต้องคิดอะไร รักสมองปิดมือถือเสียไม่มีใครกวน ให้เวลากับชีวิตตัวเองบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุข หวังว่าบทความธรรมนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ชมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ